ขี่จนรถเบรกขาดครับไปไม่ได้เลยเกือบตายครับ <laughs> ใครไม่รู้ครับขี่รถผมไปจานเบรกขาด แสดงว่าน้ำหนักมือเยอะ ขี่รถยังไงให้เบรกจานเบรกขาดได้ครับ
ขี่แบบนี้แหละครับผม
ขี่สุดยอดเลยนะครับเนี่ย
นี่ครับผมดีไม่ชนชาวบ้านเขาครับ ชนชาวบ้านเขาอาจจะเสียมากกว่านี้ครับผม ผมด้วยนะเนี่ย
ให้เร็วด้วยเวลาไม่น้อย
โอ้
เอาอะไรมาตัดออกดิ
ผมไม่ใช่ครับ ทุบแม่งอย่างเดียวครับผม
เป็นหรือเปล่าช่างอ่ะ
ผมไม่ค่อยเป็นหรอกครับผมก็งูปลาครับผม
อะไรวะ เปลี่ยนดิสเบรกครับ200 บาทครับรวมค่าแรง
ฮะ
มาได้ครับช่างอู
200 บาท
ร้านช่างอูครับ
ร้านตองอู
ร้านตองอูครับ เปลี่ยนดิสเบรก200 บาท ของเก่าเอาไปทำอะไรอะทำมีด
อ๋อของเก่าก็เศษเหล็กเลยครับ
สุดยอดมากนะครับขี่รถ ขี่ได้ยังไงจานจะขาด การสูบบุหรี่ไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาดูขั้นตอนการเปลี่ยนจานเบรกนะครับยากมากเลยครับระดับช่าง ช่างคลองด่านครับ
ยินดีให้บริการนะครับผม ถ้าเป็นสาวๆจะคิดอีกราคาหนึ่งครับผม
นี่เลย
<laughs> นี่ครับผม ขับต้องขับอย่างนี้ครับถึงจะใช้คุ้มครับ อย่างนี้ถือว่าคุ้มเลยครับผม โยนทิ้งไปครับเพราะมันคุ้มแล้วครับ ของแท้นะครับ ของเทียมไม่ work ครับมันจะกระตุกกระตุกครับ
ใส่ให้ถูกทางนะ
ครับผม
ใส่ผิดทางมีเรื่องอ่ะ
ครับผม
เท่าไหร่นะค่าแรง200
ทั้งหมดรวมค่าแรงไหมครับ600 บาทครับผม
600 บาท อันนี้ครับ นี่เงินนะครับ
ครับผมขอบคุณนะครับผม ใส่นี่ก่อนเลยครับ อะไรอะครับเนี่ยครับ
ใส่หลอกไงเข้าใจป่ะ ไม่ต้องพูด
อ๋อมีไม่ต้องพูดด้วยเหรอเนี้ย
ไม่ยังอยู่เท่าเดิมไง10 ปีก็อยู่เท่าเดิมไง
อ๋อนี่ใส่หลอกเขาเลย โอ้
รถไม่ค่อยได้ใช้งานไง
วิ่งเท่าไหร่ก็ยังอยู่ 50,000
ยังอยู่ 50,000ไง วิ่งจนจานเบรกขาดที่ดูแล้วกันใช้งานขนาดไหนครับพี่น้อง
ต้องใช้คุ้มอย่างนี้ครับผมถึงจะเรียกว่าคุ้มครับ
ขั้นตอนการเปลี่ยนจานเบรกหน้าก็เสร็จสำเร็จครับ ขั้นตอนการทดลองนะครับ เบรกไม่อยู่
ไม่มีตึกครับ